แอมวิช ยูนิเทค
แอมวิช ยูนิเทคเนี่ยนะครับมันก็เป็นชื่อบริษัทที่เราประกอบธุรกิจขายอาหารเสริมนะครับอยู่ในช่องทางการจัดจำหน่ายของที่เรียกว่าธุรกิจเครือข่ายธุรกิจขายตรงนะครับเราก็ดำเนินธุรกิจปีนี้เป็นเข้าสู่ปีที่2ละในแบรนด์ของ แอมวิช นะครับทีนี้ในส่วนของจุดแข็งของ แอมวิช เนี่ยนะครับอันดับแรกเนี่ยต้องบอกว่าเรามีเทคโนโลยี ที่จริงๆเราทำมาก่อนที่เขาจะเรียกว่า 4.0 อีกคือเราใช้โซเชียลในการดำเนินงานจะเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์แรกเลยก็ได้ที่ดำเนินงานในรูปแบบของขายตรงออนไลน์แบบเต็มรูปแบบคือเราไม่มีออฟฟิศใหญ่โตนะครับทุกอย่างอยู่ในโลกโซเชียลหมดเลยรวมถึงเรามี partner ที่น่าเชื่อถืออย่างเช่นธนาคารกสิกรไทยนะครับแล้วก็อื่นๆอีกครับ คืออย่างนี้นะออนไลน์เนี่ยหลายคนตีความว่าออนไลน์คือขายตรงแต่จริงๆแล้วขายตรงเป็นแค่ subset ธุรกิจหนึ่งซึ่งใช้ประโยชน์จากออนไลน์นะครับโซเชียลอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆพวกนี้เป็นช่องทางในการรับรู้โดยผ่าน brand ambassador ของเราหรือที่เข้าใจกันในนามของพรีเซนเตอร์ซึ่งนำเสนอเรื่องราวของตัวบริษัทนำเสนอเรื่องราวของตัวสินค้า ผ่านไปในโซเชียลต่างๆซึ่งเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายของคนรุ่นใหม่ เอาง่ายๆเลยคือว่าทุกวันนี้โลกเรามันเร็วมากจนแทบจะพูดได้ว่าโลกมันเล็กลงก็ว่าได้นะครับสิ่งหนึ่งที่เราเล็งเห็นก็คือว่าคนทั่วโลกเนี่ยนะครับควรจะซื้อสินค้าของ แอมวิช ได้ในราคาเดียวกันเพราะนั้นเนี่ยไอ้โมเดลตัวนี้เราได้คุยกับ partner เราคือธนาคารกสิกรไทยนะครับในเรื่องของการเปรียบเทียบอัตราค่าเงิน ของแต่ละมุมโลก ในแต่ละวันแบบเรียลไทม์ทันทีที่คุณคลิกซื้อสินค้าเราทั่วทุกมุมโลกนะครับมันจะเทียบอัตราส่วนของค่าเงินจากแพ็กเกจการขายของเราเนี่ยว่าเป็นกี่สกุลเงินของเขาในขณะนั้นเพราะนั้นเนี่ยสินค้าก็จะถูกจัดส่งไปที่ บ้านของลูกค้าในทั่วทุกมุมโลกเลยเขาคลิกปุ๊บเราก็จะส่งไปหาเขานะครับลักษณะเดียวกันเลยเพราะนั้นเนี่ยต้นทุนในการดำเนินงานการจัดการเรื่องของสาขาออฟฟิศอะไรต่างๆพวกนี้ของเราต้องบอกว่าต่ำมากอันนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งของธุรกิจในโลกปัจจุบันนี้ควรจะเล็กแต่แข็งแรงอันนี้เป็นสิ่งที่ฝากไว้ สินค้าใหม่เนี่ยนะครับก็คงไม่ได้หนีจากคอนเซปต์ของความงามเดิมทีในแอมวิชเนี่ยดำเนินสินค้ามาในลายของสุขภาพ นะครับแต่ปีนี้เป็นปีแรกที่เราจะทำสินค้าอาหารเสริมในลายของความงามกินเข้าไปแล้วเนี่ยผิวพรรณจะเปล่งปลั่งมีออร่านะครับเพราะนั้นเนี่ยการดำเนินเรื่องราวต่างๆนำพาสินค้าไปสู่ท้องตลาดสู่ผู้บริโภคเนี่ยมันต้องไปแบบแอมวิชนะครับส่วนเรื่องไปแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวคอยติดตามเพราะว่าตอนนี้ยังเป็นคอนเซปต์ซึ่งกำลังจะคลอดต้องขออนุญาตไม่บอกก่อนแต่รับรองว่าตื่นเต้นแน่นอนตื่นเต้นแน่นอน สินค้าชูโรงนะจริงๆเราทำสินค้าน้อย
ค่ะ
ปีหนึ่งเราจะทำแค่ ตัวเดียว
ค่ะ
นี่เราว่างเว้นจากการทำสินค้ามา 2 ปีละที่เรานำตลาดมาเนี่ยของเราก็คือไฟโตเอสซีนะครับจริงๆอาหารเสริมหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั่วๆไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะอยู่ในตลาดได้ประมาณสัก 1 ปีถึงปีครึ่งแต่ไฟโตเอสซีเราเนี่ยยังคงจัดจำหน่ายอยู่
ค่ะ
เป็นเวลา 5 ปีแล้วนะครับในท้องตลาดและยังคงจัดจำหน่ายได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับตัวนี้ยังเป็นตัวชูอยู่นะครับแล้วเราก็ยกทัพตัวที่ 2 มาที่นำเข้ามาจากเกาหลีคือน้ำมันสนเข็มแดงคือโซจัง จริงๆคำว่าโอกาสทางธุรกิจเนี่ยมีทุกที่ทุกโอกาสทุกเวลาอยู่ที่เราจะไขว่คว้านะครับแต่ทีนี้ถ้าให้ผมพูดถึงโอกาสในธุรกิจในยุคนี้ผมมองว่าธุรกิจขายตรงเป็นธุรกิจที่น่าลงทุนเป็นธุรกิจที่น่าเข้ามาสัมผัสน่าเข้ามาร่วมธุรกิจนะครับขออนุญาตยกมาที่ว่าถ้าจะร่วมหาโอกาสนะครับ ให้มองหาที่ธุรกิจขายตรงนะครับบุคลิกภาพของแต่ละบริษัทนะมีโมเดลที่ ค่อนข้างจะคล้ายๆนะครับไม่เหมือนนะครับให้ดูว่าเราชอบไหมอันดับแรกผมอยากจะให้ดูตัวสินค้าก่อนดูที่แผนการจ่ายคอมมิชชั่นอันที่3คือแผนการตลาดของเขาว่ามีแผนการตลาดในการสนับสนุนในการทำงานของนักธุรกิจมากน้อยแค่ไหนต้องแยกให้ออกก่อนนะครับแผนการตลาดกับแผนการจ่ายคอมมิชชั่นไม่เหมือนกันนะครับต้องแยกให้ได้ก่อนส่วนของ เอมวิช เนี่ยนะครับเรามีแผนการจ่ายคอมมิชชั่นที่ตรงประเด็นความต้องการของโลกปัจจุบันนะครับคือเร็วแรงและก็จ่ายได้จริงผ่านทุกอย่างที่กฎหมายต้องการอันดับที่2เนี่ยเรามีการตลาดที่สนับสนุนการทำงานผลักดันสินค้ากระตุ้นการรับรู้ของผู้บริโภคในตลาดให้กับนักธุรกิจเพราะฉะนั้นนักธุรกิจใน เอมวิช เนี่ยก็จะทำงานได้ง่ายการ speed up รายได้เนี่ยของผู้นำเองเนี่ยเดือนหนึ่ง100,000 บาทเนี่ยนะครับมีเยอะแยะมากมายเดินกันเกลื่อนกลาดไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเงินแสนใน เอมวิช ยังง่ายมากนะครับก็ฝากไว้
เข้าหาผู้ที่ประสบความสำเร็จก่อน เพราะว่าทาง เอมวิช เองเนี่ยมีระบบธุรกิจเป็น backup เสร็จหมดแล้ว เอมวิช เนี่ยเป็นเครื่องจักรผลิตเงินอยู่ที่ว่าเรารู้วิธีการผลิตหรือยัง ฉะนั้นผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับก็จะมีวิธีการในที่นี้เอกพูดง่ายๆเลยคือระบบคืออะไร ระบบก็คือเหมือนเราส่งลูกไปเรียนที่เชียงใหม่กับส่งลูกไปเรียนที่ยะลาทำไมเริ่มต้นที่กอเอ๋ยกอไก่จบท้ายด้วยฮอนกฮูกตาโตเหมือนกันหมด ระบบที่ เอมวิช ก็เหมือนกัน ตรงนี้เรามี The One Plus 454 ทำให้ทุกคนได้เรียนรู้เริ่มนับ 1 2 3 4 ไปเหมือนกัน ถ้าคุณอยากถึง 1 ล้าน คุณก็ต้องนับให้ถึง 500 101 102 103 ไปเรื่อยๆ อย่างนี้อย่าหยุดนี่คือความง่าย ความง่ายคือสรุปเรามีระบบให้ลอกครับ